สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำชุดคำสั่ง จี เจ็ดหนึ่ง นะครับ การเจาะตามรัศมีนะครับ ยกตัวอย่างชิ้นงานนะครับ ก็คือ ชิ้นงานเราจะเจาะให้ได้รูตามรัศมีเส้นโค้งนะครับ ก็คือสามารถแบ่งองศาได้ อันนี้ก็คือประโยชน์ของ จี เจ็ดหนึ่ง นะครับ อาจจะเจาะรูเพิ่มให้เป็นรอบวงกลมก็ได้ ก็จะสามารถแบ่งองศาได้เท่าๆกัน สิ่งที่ต้องรู้นะครับใน จี เจ็ดหนึ่ง คือ หนึ่ง คือจุดศูนย์กลางของวงกลม สอง ก็คือค่ารัศมีของเส้นโค้งนะครับ จากนี่มาถึงเส้นโค้งเท่าไหร่ ส่วนที่สามนะครับ ก็คือระยะห่างของแต่ละรูนะครับ ทีนี้มาดูตัวโปรแกรมนะครับ ชุดคำสั่งของ จี เจ็ดหนึ่ง ก็จะลักษณะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ผมจะอธิบายเป็นขั้นตอนเลยแต่ละบรรทัดนะครับ ใช้เครื่องมือหมายเลขสองนะครับ จี เก้าศูนย์ จี ห้าสี่ ย้ายจุดอ้างอิงไปที่พิกัด x ลบห้าสิบ y ลบห้าสิบ นะครับ แล้วก็เพลางานหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ สปีดที่หนึ่ง หนึ่งพันสี่ ชดเชยความยาวของเครื่องมือนะครับ ใช้ค่าความยาวของเครื่องมือหมายเลขสองนะครับ กำหนดให้เครื่องมือลอยอยู่เหนือบนชิ้นงาน ยี่สิบ มิลลิเมตรนะครับ ต่อไปก็เป็นชุดรูปแบบคำสั่งนะครับ ก็จะเป็น จี แปดหนึ่ง วัฏจักรการเจาะรูนะครับ จี แปดหนึ่ง วัฏจักรการเจาะรู แล้วก็ จี เก้าเก้า แล้วก็ แซด ห้า ก็คือความลึกทั้งหมดของรูเจาะนะครับ อาร์ ห้า ก็ก็คือค่า R plane ก็คือค่ายกทูลเหนือชิ้นงานหรือการคลายเศษนะครับ ส่วน F แปดสิบ คือฟีด แปดสิบ นะครับ ส่วน L ก็คือ L L ศูนย์ L หนึ่ง L ศูนย์ คือไม่มีรูเจาะตรงกลางชิ้นงาน ส่วน L หนึ่ง มีรูเจาะตรงกลางชิ้นงาน ถ้าสมมติว่าเราใส่ไปต่อมานะครับก็เป็นชุดรูปแบบคำสั่งของ จี เจ็ดหนึ่ง ค่า I ก็คือค่ารัศมีของเส้นโค้งนะครับ ก็คือห่างจากจุดศูนย์กลางก็คือ สี่สิบ นะครับ ห่างจากจุดศูนย์กลาง สี่สิบ ส่วนค่า J ก็คือรัศมีเริ่มต้นของรูเจาะนะครับ อ่ะ ชิ้นงานจะมาอยู่ตรงนี้ก็คือมาจากจุดศูนย์กลางก่อนนะครับ นะครับ ค่า เจ ยี่สิบ มาจาก ตัวนี้นะครับ ตรงนี้คือแกน x บวกนะครับ x บวกส่วนตัวนี้ก็คือจุดศูนย์กลาง ก็คือ องศาเริ่มต้นของรูเจาะรูที่หนึ่งนะครับกำหนดให้ เริ่มต้นที่ ยี่สิบ องศาค่า J ก็จะเป็น ยี่สิบ นะครับ ส่วนค่า K นะครับ ก็คือ การทำองศาของ รูต่อรูนะครับ อันนี้คือห่างกัน สี่สิบ องศานะครับ ค่า K ก็จะเท่ากับ สี่สิบ ทีนี้ค่า L ก็จะเป็นจำนวนรูที่ใช้เจาะทั้งหมด นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ อีกรูหนึ่ง อ่า รูที่แปดนะครับ ก็คือเจาะทั้งหมดอยู่แปดรู ค่า L ก็จะเป็นแปดนะครับ ส่วน จี แปดสิบ ก็คือการจบวัฏจักรนะครับ แล้วก็ ยกเครื่องมือขึ้น สิบ มิลลิเมตรนะครับ จี ห้าสาม จี สี่เก้า แซด ศูนย์ นะครับ เอ็ม สามสิบ นะครับ อ่า มาดูรูปแบบการเจาะของชิ้นงานจริงนะครับ อ้าวนะครับมาดูตัวชิ้นงานนะครับ ก็ ประโยชน์ของ G เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ ก็คือสามารถแบ่ง องศาของรูแต่ละรูได้เท่ากันนะครับ แล้วก็ ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือไม่ต้องเขียนโปรแกรมซับซ้อนจาก การเขียน ค่า x y อย่างเดียวนะครับ ก็จะสามารถอำนวยความสะดวกในการเจาะรูได้นะครับ วันนี้ก็จะขอจบการแนะนำคำสั่งวัฏจักร G เจ็ดสิบเอ็ด เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ